รักประคองน้องนางไม่ห่างเลยชื่นประทินรำเพยหอมเอ่ยหอมปรางกลางดง
หอมกลิ่นบุพาลอยลม ใจประทินกลิ่นผมพี่เคยอย่าดมผสมไป
แม้นได้ดมคงหอมซาบซ่าน
หอมไม่นานขี้คานคา
น้องอย่าแคลงอย่าแนงอย่านาย
ลิ้นผู้ชายสุดไม้อาลัย
พี่รักสลักใจ พรหมประทานมาให้พี่ก็รักดังดวงใจน้องเอ๋ยจงให้แอบอิง
พูดแต่ปากยากลายมากลายเป็นลม น้อยหรือว่าเป็นเพราะพระพรหมฝืนใจคมไม่ทวนตี
เจ้าอย่า อะไรพี่น่าปองใจจริงไม้หลักพักพิงเจ้ารักพี่จริงหรือไร
น้องเป็นหญิงผู้จริงรักจริง
ขอเธอยอดหญิงอย่ากริ่งหัวใจ
รักอย่าเร่าร้อนจงพรฤทัย
ขอเพียงลูบไล้ด้วยใจภักดี
อย่าเพิ่งชมมันจะตรมนะพี่ โปรดถนอมจอมชีวีถึงวันเธอพี่อย่าอาวรณ์
คอยชื่นใจ พระพรหมท่านให้เรามา บุญช่วยพาสองเราจึงมารื่นรม
ยอม
อดใจ
ถึงวันคง
ได้ชื่นชม
คง
ไม่ตรมเพราะว่าพระพรหมให้พร
น้องกลัวนักรักเรา จากเศร้าอาวรณ์ น้องกลัวรักพามาสอนพี่ก็สอนดวงใจพี่รอ
ถูกพุ่มพวงช่างห่วงอะไรเจ้าจะให้ใครชมขอพี่พี่รมชื่นชมสมใจ
น้องรักพี่ เสียใจปองแม่รักน้องต้องเหลือ เยื่อใย
ต่างรู้ใจกันรู้ผูกพันกันไป อย่าได้ร้างจางใจสมดังที่ได้พรพรหมคอยชื่นใจพระพรหมท่านให้เรามา บุญช่วยพาสองเราจึงมารื่นรม
ยอม
อดใจ ถึงวันคงได้ชื่นชม
คง
ไม่ตรม
เพราะว่า
พระพรหมให้พร
น้องกลัวนักรักเรา จากเศร้าอาวรณ์ น้องกลัวรักพามา อนพี่ก็สอนดวงใจพี่รอ
ถูกพุ่มพวงช่างห่วงอะไรเจ้าจะให้ใครชมพอพี่พิรมชื่นชมสมใจ
น้องรักพี่ เสียใจปองแม่รักน้องต้องเนื้อ เยื่อใย ต่าง
รู้ใจกันรู้ผูกพันกันไป อย่าได้ร้างจางใจสมดังที่ได้พรพรหม